สวัสดีค่ะ พบกับการกันเช่นเคยนะคะ ในรายการ Autofocus ค่ะ รายการที่ยังคงนำเสนอทั้งความสนุกสนานและสาระต่างๆ มากมายในโลกของยานยนต์ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้การจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ ช่วง AutoMania สนับสนุนโดย เอส ซี ซี ศูนย์ติดตั้งแก๊สรถยนต์มาตรฐาน รองเท้า Red Apple เปลี่ยนคู่ใหม่ใส่ Red Apple สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ในช่วง AutoMania วันนี้เรามาดูกันว่าคนเขาคลั่งเขาบ้าอะไรกันบ้างนะครับ แต่ในเมื่อรายการเราเนี่ยมันเป็นรายการเกี่ยวกับรถ เรามาดูกันซิว่าคนที่บ้าหนังคลั่งรถครับไปพร้อมๆกันเนี่ย วันนี้ก็คือง่ายๆเราจะมาพูดถึงคนที่เขาไปดูหนัง แล้วก็หวังว่าจะได้ดูรถคันงามๆนะครับที่ประกอบอยู่ในภาพยนตร์ หรือว่าหนังเรื่องนั้นๆ ผมเชื่อเหลือเกินว่ามีหลายเรื่องนะครับที่คุณผู้ชมนึกถึงไม่ว่าจะเป็น Italian Job นะครับที่ทำให้รถ Mini Cooper นั้นวิ่งมากขึ้นแล้วกัน แล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นในบ้านเรา หรือว่าจะเป็นรถคู่กายของฮีโร่ซุปเปอร์ฮีโร่ต่างๆนะครับ อย่างเช่นแบทแมนก็จะมีแบทโมบิลหรือว่าจะเป็นพระเอกอย่างเจมส์บอนด์นะครับพระเอกสายพันธุ์อังกฤษก็ต้องแน่นอนครับรถแอสตันมาตินและที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ตรงใจหรือว่าโดนใจใครบางคนนะครับ เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่ามีหนังที่เกี่ยวกับรถ มีรถมียานพาหนะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินเรื่องเนี่ยอีกหลายเรื่อง เราลองไปฟังกันดูไหมครับว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาคิดถึงเรื่องอะไรกันบ้าง ถ้ามีรถไปดำเนินอยู่ในหนังเรื่องนั้นๆครับ
Fast Five ค่ะคือ Fast ทุกทุกตั้งแต่หนึ่งถึงห้านี่ก็จะชอบหมดเลย หลาย ๆ ภาคมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอะไรเงี้ย แต่เวลาที่เราเห็นรถ เราก็รู้สึกรู้สึกดีอยู่ด้วย เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบรถอยู่แล้ว
คือจริงๆผมเป็นคนชอบขับรถอยู่แล้วแล้วก็สนใจเรื่องรถมาตลอดครับคือพูดถึงหนังเรื่องรถเนี่ยก็คือแบบยังไงก็ดูอยู่แล้วครับโอ้โหล่าสุดคือ Fast Furious ครับ
ผมเคยแต่งรถตามในหนังก็คือผมตอนนั้นมันเป็น Tokyo Drift อะ Fast ภาคสามอะแต่ตอนนั้นแต่ก่อนใช้ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น รุ่นเดียวกับกับคันที่เพื่อนพระเอกขับอะครับจริงๆอ่ะผมชอบรถเครื่องใหญ่ๆ แล้วผมไม่ค่อยชอบรถเทอร์โบเพราะแต่ก่อนขับเทอร์โบแล้วมันพังบ่อย ก็เลยมา ซื้อ Fairlady เพราะว่าราคามันกำลังดีด้วยครับ ผมซื้อมือสองมาขายไปก็ไม่ขาดทุน แล้วก็เครื่องมันใหญ่ด้วยครับ
คือหลาย ๆ คนอาจจะชอบเรื่องแบบ Fast and Furious อะไรอย่างเงี้ยผมชอบเรื่อง Gone in sixty Seconds นะครับ ที่ Nicolas Cage เล่นแล้วก็ปล้นรถ ภายในหนึ่งคืน อันนั้นแบบอันนั้นสุด ๆ แล้ว แล้วผมเป็นคนที่ชอบ muscle car ผมเป็นคนที่ชอบรถพวก Mustang พวก พวก Camaro พวกเอ่อ Dodge อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นคนที่ชอบ muscle car แล้วก็ไอตัวสุดท้ายอะ Shelby จี ที ห้าร้อย ปี เจ็ดสิบสี่ อันนั้นนี่คือแบบรถในดวงใจผมเลยนี่
มันต้องย้อนกลับไปสมัยก่อนเลยคือเรื่อง Easy Rider แต่มันมันมันตั้งแต่ปีประมาณหนึ่ง หนึ่งเก้าหกศูนย์พอดูแล้วคือทำให้อยากขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วมันเป็นแบบอิสระ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม ผมเชื่อว่าคนบ้าหนังคลั่งรถที่พูดไปเมื่อครู่นี้คงมีบางเรื่องนะครับที่ถูกใจคุณผู้ชมแล้วก็ตรงกันในเรื่องความคิดเห็นความชอบ แต่ส่วนตัวผมนะ ผมชอบเรื่อง Transporter ที่เจสันสเตแธมนะครับเป็นคนแสดงเรื่องนี้มีสามภาค รถนะไม่เด่นหรอกครับ เพราะว่า มันไม่ได้ใช้รถที่หวือหวาอะไรมาก แต่การดำเนินเรื่องของหนังเรื่องนี้พระเอกนะครับจะต้องเป็นผู้ส่งสารส่งสินค้า ต้องใช้รถครับ เป็นกระบวนการในการเดินทาง หมดเวลากับความบ้าคลั่งในเทปนี้แล้วครับ เทปหน้าครับ AutoMania จะพาไปบ้าไปคลั่งเรื่องอะไร ติดตามชมครับ